สวัสดีเพื่อนๆผมใครที่อยู่ทางบ้านนะครับอยู่ตามต่างจังหวัดหรือว่าจะเป็นในส่วนของบ้านทั่วไปนะครับที่ถนนมืดๆนะครับเราสามารถที่จะสั่งซื้อในส่วนของตัวไฟโซล่าเซลล์ของ Modi ในส่วนของรุ่นนะครับเป็น MD เอส แอล ที สองเจ็ด ห้าศูนย์ W คือ ห้าสิบ วัตต์นั่นเองครับตัวนี้นะเพื่อนๆในส่วนของตัวสีไฟนะครับมีสองแบบเพื่อนๆจะมีในส่วนของแบบสีขาวและสีเหลืองนวลๆนั่นเองครับเวลาเราใช้งานนะครับในส่วนของตัวแบตเตอรี่นะครับตัวนี้ที่อยู่ในตัวเครื่องเวลาเราชาร์จด้วยแสงอาทิตย์นะครับอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับใช้เวลาชาร์จ สี่ถึงหก ชั่วโมงขณะที่แดดแบบจ้าๆเลยนะในวันที่แดดจัดๆนะครับในส่วนของการใช้งานกลางคืนนะครับอยู่ได้ที่ สิบสอง ชั่วโมงนะครับผมยันเช้าเลยเพื่อนตัวนี้นะครับสว่างนะครับในส่วนของระบบไฟนะครับเป็นระบบสว่างค้างนะครับกรณีที่ถึงตอนมืดแล้วนะครับตัวเครื่องจะทำงานคือเปิดไฟออโต้แล้วในส่วนของแสงอาทิตย์ขึ้นนะครับในส่วนของตัวเครื่องก็จะปิดเองออโต้นั่นเองครับผมในส่วนของด้านหลังครับก็จะมีในส่วนของสเปคนะครับการชาร์จการใช้งานนะครับในส่วนของกันน้ำ ไอ พี หกสิบห้า นั่นเองครับตัวนี้จะสามารถกันฝนแล้วก็กันฝุ่นทั่วไปได้แบบปกติเลยนะครับเราสั่งซื้อไปเราจะได้ในส่วนของตัวขายึดกับในส่วนของเสาปูนเสาไม้นะครับตัวนี้เป็นขานะครับจะมีน็อตทั้งหมดสองรูนะครับชุดน็อตจะมีมาให้เลยเพื่อนก็มีในส่วนของตัวผูกพลาสติกนะครับและในส่วนของตัวสกรูยึดนั่นเองครับเป็นแบบนี้นะครับและในส่วนของตัวน็อตยึดในส่วนของโคมไฟโซล่าเซลล์กับตัวขาจับตัวนี้นะครับก็จะมีตัวสีดำนะครับจะแยกมาให้เลยนะครับเราสามารถที่จะประกอบนะครับผมประกอบเข้าไปนะครับผมในส่วนของตัวขายึดตัวนี้ได้เลยนะครับประกอบเข้าไปแล้วก็ขันน็อตหนึ่งตัวนะครับตรงนี้นะครับขันน็อตเราก็ไปยึดกับตัวเสานะครับเสาปูนหน้าบ้านนะครับผมเอาไว้หน้าบ้านซ้ายขวาอะไรเงี้ยคอยดูเพื่อนๆตัวนี้ความสว่างเพื่อนๆกดนะครับผมเปิดโอ้โห โคตรสว่างเลยเพื่อนดูดูดู อย่างสว่างนะครับเดี๋ยวผมจะไปปิดไฟให้เพื่อนได้ชมกันนะครับสว่างแค่ไหนนะหลังจากที่เราปิดไฟนะครับเพื่อนๆเห็นไฟอันนี้คือไฟสีขาวนะครับแต่ถ้าเกิดเหลืองนวลๆมันจะออกอมเหลืองนั่นเองครับผมนี่เลยนะครับผมสว่างจ้านะครับผมสามารถเอาไปใช้งานกันได้สบายๆเลยนะครับรุ่นนี้นะครับผมอยู่ที่ห้าสิบวัตต์นะครับผมก็สามารถที่จะเลือกสั่งซื้อกันได้เช่นกันนะครับในส่วนของตัวด้านหลังนะครับจะเป็นในส่วนของแผงโซล่าเซลล์นะครับจะชาร์จลงไปที่แบตเตอรี่ในตัวเครื่องนี้นะครับผมใช้เวลา สี่ถึงหก ชั่วโมงอย่างที่ผมบอกนะครับถ้าเกิดแดดจ้าๆนะใช้ในส่วนของกลางคืนนะครับสิบสอง ชั่วโมงสูงสุดนั่นเองครับผมหน้าตาสวยๆนะครับรุ่นนี้นะครับยอดระดับหนึ่งเลยนะครับยอดขายขายดีมากๆครับผมใครที่สนใจ แผงโซล่าเซลล์ไฟฟ้าแบบนี้นะครับ ประหยัดไฟนะครับ เอาไว้ทางเดินต่างๆนะครับ ที่มืดๆนะครับ เอาไว้หน้าบ้านของเรานะครับสองจุดซ้ายขวาหน้าหลังอะไรประมาณนี้นะครับหรือว่าจะไว้ตามรั้วนะครับ ทางเดินนะครับ ผมรั้วทางเข้าบ้านอะไรเงี้ยก็จะทำให้เรานะครับเดินกลางคืนนะครับ ผมก็จะสว่างนะครับ สามารถเอาไปติดตั้งนะครับ ยึดน็อตสองตัวนะครับ ติดกับเสาปูนเสาไม้แล้วแต่เลยเพื่อนๆใครที่สนใจโคมไฟแผงโซล่าเซลล์แบบนี้ของ Modi Solar นั่นเองครับผมก็สามารถตามเข้าไปกดสั่งซื้อเก็บเงินปลายทางกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราเจอคลิปหน้ากับไอ้ isong review แนะนำสินค้าเด็ดๆดีๆ แบบนี้คลิปต่อๆไปนั่นเองครับ